สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คลิปนี้จะมาตอบคำถามที่เพื่อนสมาชิกหลายคนสงสัยหรือยังสงสัยอยู่ คำถามต่อเนื่องจากคลิปที่เราทำเกี่ยวกับ ดิไอคอน เกี่ยวกับบอสใหญ่ โอนคริปโตออกนอกประเทศ เพื่อนสมาชิกถามว่าถ้าตำรวจตามรู้ที่อยู่กระเป๋าเงินของคนร้ายแล้ว ตำรวจจะยึดเงินคนร้ายได้ยังไงครับ ถ้าคนร้ายไม่บอก key หรือไม่บอก seed phrase นะครับ คือตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆ ก่อนอื่นต้องขอเคลียร์กันว่า ถ้าเรามี Bitcoin เก็บไว้ใน Cold Wallet และไม่มีใครบนโลกนี้มี seed phrase ของเรานอกจากเราเนี่ย ไม่มีใครเอา Bitcoin เราไปได้ ตรงเนี้ย confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้ามันเป็นในกรณีของ stablecoin และ stablecoin ที่เป็น centralized stablecoin อย่าง Tether ยู เอส ดี ที หรือ Circle ยู เอส ดี ซี เนี่ย เราต้องเข้าใจว่า ศาลระหว่างประเทศเนี่ยเขาให้ความร่วมมือกันตลอดในการ ดำเนินคดีทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาระหว่างประเทศ เพื่อขอให้ Tether หรือ Circle เนี่ย freeze บัญชี stablecoin นั้นๆ นะครับ ตรงเนี้ยผมพูดไปเมื่อสองวันก่อน มันเป็น พี อาร์ ของบริษัทนะ บริษัท Tether เนี่ยออกข่าวประจำว่าเราช่วยเราร่วมมือกับตำรวจประเทศนี้ เราร่วมมือกับรัฐบาลนั้น stablecoin ของเราเนี่ย มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้ก่ออาชญากรรมทางการเงิน มันถูกสร้างมาเพื่อทำธุรกรรมทางการเงินที่ถูกกฎหมาย นะครับ ทั้งนี้เพื่อนๆอย่าลืมว่า สมมุติเราไปโกงใครมาร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือร้อยล้านบาทก็ได้ แล้วเราถูกจับตอนนี้เราอยู่ในคุกเนี่ย สุดท้ายเราต้องโดนบีบ นะ และถ้าเราไม่โดนบีบ สมมุติ เราต่อสู้คดีสามศาลและศาลตัดสินว่าเราผิดจริง เราขโมยเงินหรือเราฉ้อโกงเขามาร้อยล้านเนี่ย ต่อให้เราบอกกับ กรมบังคับคดีหรือตำรวจว่า เราไม่มีเงินแล้ว เราโอนออกนอกประเทศแล้ว หรือเขาจับได้ว่ากระเป๋าเราเนี่ยมันถูกโอนถ่ายเทไปนอกประเทศแล้วเนี่ย เขาไม่สน เรายังจะต้องรับผิดชอบในส่วนที่เราไปโกงเขามานะครับ ตรงนี้มันอีกประเด็นหนึ่งเลยนะ หรือ เราอาจจะให้ seed phrase กับพี่เราน้องเรา เอา Bitcoin เราไปขาย ส่งเงินมาให้เราตอนที่เราอยู่ในคุก เพื่อเราจะได้ซื้อข้าวผัดซื้อโอเลี้ยง แต่ถ้าเกิดพี่เราน้องเราเผลอไปใช้ Centralized Exchange จบทันที เขาบีบพี่บีบน้องเราทันที นะครับ เช่นกัน ถ้าสมมุติเราคิดว่าเราหัวใสเรารอว่า โอเค ติดคุกไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี เรารอ คดีหมดอายุความ เราออกนอกประเทศ ไม่คิดจะกลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยนะเราไปเสพสุขต่างประเทศ ลุ้นอย่างเดียว ลุ้นว่าเราจะไม่ไปโดน เค วาย ซี ที่ไหนเลยตลอดชีวิตของเรานะครับ เพราะอะไรเพื่อนๆ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีโจทย์น้อยมาก น้อยกว่าเกาหลีเหนือ น้อยกว่าแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกา ประเทศไทยให้ความร่วมมือกับตำรวจแทบจะทุกประเทศ เช่นกันตำรวจต่างประเทศขอความร่วมมือจากตำรวจไทยประจำ และความเสียหายที่มีผู้เสียหายเป็นร้อยเป็นพัน เม็ดเงินเป็นพันล้านเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นหน้าตาของรัฐบาล หน้าตาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะต้องตามจับตามเอาเงินคืนให้ได้นะครับ และในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ยเพื่อนๆ มันไม่ใช่ปีทองของคนที่จะมาทำอะไรฉ้อโกงบนโลกคริปโต มันเป็นปีชงของมิจฉาชีพที่ใช้คริปโต เพราะอะไร สมัยก่อนเรา เค วาย ซี แค่ถ่ายบัตรประชาชน ทุกวันนี้สแกนหน้า อีกไม่นานอาจจะต้องสแกนก้น ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีน้อยลง การ เค วาย ซี มันเพิ่มมากขึ้น เหรียญที่เป็น privacy token Dash Zcash Monero นับวันยิ่งหา Centralized Exchange ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเราต้องนึกถึงการ on ramp และ off ramp นะ เราจะใช้ชีวิตบนคริปโตอย่างเดียว นับวันมันจะยิ่งยาก มันไม่ได้มีประเทศไหนที่แบบตอนนี้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ใช้คริปโต ค่ารักษาพยาบาล ค่าแท็กซี่ ทุกอย่างเป็นคริปโตหมด โดยไม่มี เค วาย ซี เนี่ย มันไม่มี เพราะอะไรทั่วโลกเนี่ย หน่วยงานกำกับดูแลเขาเจอปัญหาเดียวกัน เราต้องยอมรับว่าคริปโตคนหัวใสคนเก่งเยอะนะ คนที่เข้ามารู้จักคริปโตเนี่ยไม่ธรรมดานะ เราต้องการ freedom ทางการเงิน เราเป็นคนคิด เราเป็นคนวิจัยตลอด เพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐเขาต้องหาวิธีตามเราให้ทัน เพราะถ้าเขาตามเราไม่ทันเนี่ย เขาปิดทุก Centralized Exchange ทั่วโลกแน่นอน เขาไม่ให้คริปโตเกิดแน่นอนนะ คริปโตเป็นปีทองของคนที่ชอบในเรื่องของเทคโนโลยี ชอบในเรื่องของบล็อกเชน ต้องการลงทุนกับอนาคต ไม่ใช่คนที่ต้องการเป็นมิจฉาชีพ มันไม่เหมือนตอนสมัย สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ คนรู้น้อย กำกับดูแลอะไรไม่ได้เลย ไม่มีภาครัฐ ไม่มีใครช่วยได้เลย ตอนนั้นเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้ทุกคนทุกประเทศข้อมูลมันถึงกันแล้วนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ ใครที่มีข้อเสนอหรือว่ามองว่ามันมีวิธีอื่นเนี่ย ก็คอมเมนต์เข้ามา เห็นต่างไม่แตกแยก วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม